สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องฝนอยู่ที่อาณาจักร TJM ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์ออฟโรดระดับโลกค่ะ และตอนนี้นะคะเรามา co กับบริษัท RMA นะคะ ชุดแต่งของเราค่ะ และคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Wildtrak V6 ค่ะ ที่ติดตั้งชุดแต่ง TJM รอบคันนะคะ บอกเลยว่าชิ้นงานนี้นะคะ พิเศษมากๆ เพราะว่าชุดแต่งทำจากบริษัทออสเตรเลียค่ะ ออสเตรเลียเราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยความ safety ค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะที่จัดติดตั้งชุดแต่งก็จะได้ในส่วนของการรับประกันไปด้วยค่ะ และพามาดูกันนะคะว่าคันนี้ติดตั้งชุดแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกันชนเหล็กนะคะของ TJM ค่ะมาพร้อมกับตัวไฟสปอตไลท์นะคะ ซึ่งติดตั้งและใช้งานได้จริงค่ะ และด้านล่างนะคะจะเป็นตัวแคลงกันกระแทกนะคะ สามารถไต่หินได้เดินทางบนเส้นทางออฟโรดได้ค่ะ ใช้งานได้เหมือนกันค่ะ ไปในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะคันนี้บอกเลยว่าไม่เพียงแค่ชุดแต่ง เรามีเป็นแม็กยางให้ด้วยนะคะ ซึ่งแม็กที่เขาออกแบบค่ะ เป็นวัสดุแข็งแรงนะคะ รัดด้วยยาง BF Goodrich นะคะ ส่วนของด้านบนนะคะ ด้านนี้เลยจะมีกล่องเก็บวัสดุนะคะ หรือว่ากล่องบรรทุกสัมภาระนะคะ โดยข้างบนเนี้ยค่ะก็จะติดตั้งของแหลกหลังคานะคะของ TJM ค่ะ ที่ยึดติดกับตัวรถไปเลยนะคะ ถือว่าอยู่ในการรับประกันของตัวรถด้วยค่ะพี่ๆ ไปกันค่ะ ในส่วนของตรงนี้ด้านล่างนี้นะคะจะเป็นเต็นท์ค่ะ ที่สมมุติว่าเราเข้าป่านะคะ หรือว่าจัดแคมปิ้งค่ะ เราก็กางเต็นท์กาง ผ้า กางหลังคาแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งสามารถตั้งแคมปิ้งปูเก้าอี้ได้หมดเลยค่ะ ไปกันค่ะ อุ้ยยังไม่พอ ด้านนี้นะคะจะเป็นเครื่องปั่นไฟค่ะ ที่สำหรับใช้งานเวลาเราเข้าป่านะคะจะเป็นช่องเก็บของค่ะพี่ๆ ซึ่งบริษัท TJM นะคะ ที่เขาออกแบบมาเขาก็จะใส่ในเรื่องของเครื่องปั่นไฟให้ค่ะ สามารถใช้งานได้นะคะ ปิดเปิดได้นะคะ ถือว่าแข็งแรงมากๆเลยค่ะ โอเค อย่างด้านหลังนะคะคันนี้ด้วยวัสดุที่เขาติดตั้งเต็นท์ด้านบนนะคะ จะเป็นเหล็กนะคะ เขาแบบว่าติดตั้งมาดีมากๆเลยนะคะ พร้อมกับด้านบนเต็นท์ก็วางได้พิเศษสุดๆเลย โอเค เดี๋ยวหนูพามาดูนะคะ จ้าเอ ในส่วนของด้านบนนะคะ จะเป็นเต็นท์แคมปิ้งค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบกางเต็นท์ในป่านะคะ หรือเส้นทางออฟโรดข้างบนนี้ก็คือรองรับน้ำหนักได้จริงค่ะ ไม่ว่าจะนอน 2 3 4 ท่านก็คือได้ทั้งหมดเลยค่ะ ถือว่าเป็นรถยนต์ที่สามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะ โอเค ในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะมีฝักบัวค่ะ เผื่อเข้าป่าแล้วก็อาบน้ำตรงนั้นได้เลย แต่ว่าตัวนี้นะคะเราก็จะมีเป็นถุงอาบน้ำนะคะ ใช้เวลาคลุมค่ะ สามารถกางออกมาได้เลยนะคะ และยังไม่พอคันนี้นะคะ สามารถลุยน้ำได้ด้วย snorkel ข้างบนนะคะ สามารถใช้งานได้จริงเลยคันนี้ ลุยน้ำได้สบายมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดแต่ง TJM รอบคันเลยนะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดราคาตัวรถ 100,000 บาทนะคะ หรือส่วนลดชุดแต่งและดอกเบี้ยพิเศษก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยค่ะ 0979750305 ค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงฟอร์ดคิดถึงฝนนะคะ